น้องเป็นเครื่องซักผ้าแบบ สิบหก กิโลกรัม สิบหก กิโลกรัมทุกคนซักได้ทั้งผ้านวม ซักได้ทั้ง topper ซักได้ทั้งเบาะรองนอนนะคะ ใครที่เลี้ยงน้อง baby มีน้องมีเบาะรองนอนนะคะ ที่ต้องการจะซักทุกสัปดาห์ ซักทุก สาม วัน ซักทุก ห้า วัน เปื้อนฉี่บ่อยๆ แบบเนี้ยเอามาซักในนี้ได้เลยเพื่อนๆ เบาะรองนอนน้องๆอะค่ะ บางครั้งมันแบบ ต้องซักบ่อยๆ แล้วต้องไปแบบขับรถออกไปร้านซักผ้า อย่างเงี้ยทุกคนนึกออกไหมคะ ก็คือเสียค่าซักไม่พอเนาะยังต้องขับรถออกไปบ่อยนะคะ ไม่สะดวกสบายเพื่อนๆลงทุนครั้งเดียว ใครมีบัตรเครดิตผ่อนได้นะ สิบ เดือนเดือนละ แปดร้อย เบาๆ เอาเงินที่เราไปจ้างซักผ้าค่ะทุกคนนะคะ ใครจ้างซักผ้าเดือนละ สามพัน ไหม เอาเงินตรงนั้นมาซื้อเครื่องนี้ทุกคนซักได้ทุกอย่างในบ้านเลยนะคะ เป็นการจัดการที่แบบ จะซัก topper ก็ซักได้ ผ้านวมก็ซักได้ไม่ต้องจ้างใครอีกต่อไปแล้วค่ะ ไม่ต้องขับรถออกไปซักร่วมกับคนอื่นอีกต่อไปแล้วเพื่อนๆนะคะ เอาตัวนี้ไปใช้เลย สิบหก กิโลกรัม